นิยายเรื่อง หย่าหวนรัก บทประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พาเสียงโดย ภิรมย์รตี นิยายเรื่องนี้สงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม พุทธศักราช สองห้าห้าแปด ห้ามมิให้ผู้ใดทำซ้ำ ดัดแปลง จัดพิมพ์ จัดจำหน่าย และเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเนื้อหาทั้งหมดหรือว่าบางส่วน ในรูปแบบหนังสือหรือ Ebook กระทั่งไฟล์เสียง โดยไม่ได้รับอนุญาต หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ Ebook หรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อนักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนและนักพากย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะคำโปรย ชีวิตสะใภ้รอง รองมือรองเท้าสกุลผู้ดีเก่า แม้แต่สามียังเมินเฉย ให้คนในครอบครัวดูถูกเอาได้ เขาแต่งกับเธอเพราะว่าต้องการประชด แต่เธอแต่งกับเขา เพราะว่ารัก แนะนำเรื่องนะคะ พ่อเธอเคยด่าว่าเธอโง่ ที่มาแต่งงานกับตระกูลผู้ดีเก่าคนไทย ที่ชอบแบ่งชนชั้น ยอมทิ้งชีวิตคุณหนูห้าตระกูลจาง แห่งเมืองเซินเจิ้นที่มีธุรกิจใหญ่ในเมืองแห่งนี้ เธอยอมตัดขาดกับครอบครัว มาแต่งงานกับผู้ชายเธอตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น คลั่งรักจนใครก็ทัดทานไม่ได้ ในวันแต่งงานไม่มีญาติฝ่ายเธอมาร่วมยินดีแม้แต่คนเดียว มีเพียงเพื่อนสนิทหนึ่งเดียวที่เป็นคนไทยก็เท่านั้น ชื่อว่าน้ำมนต์ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยกับการแต่งงานครั้งนี้ แต่เธอคิดว่าจะสามารถมัดใจเขาได้และเปลี่ยนเขาให้กลับมาหลงรักเธอ แบบที่เธอหลงรักเขา ตลอดสองปี เธออยู่อย่างเงียบสงบ แล้วก็เจียมตัวเสมอ ปล่อยให้คนทั้งตระกูลชโรธรดูถูกว่าเธอเป็นคนไร้หัวนอนปลายเท้า คิดจะมาจับคุณชายรองของชโรธรที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลลำดับที่สอง แต่เมื่อเธอแต่งงานได้ไม่นาน ความลับของสามีก็เปิดเผยออกมา เขาแต่งงานกับเธอ เพราะว่าพี่ชายคนโตนั้นแต่งงานกับอดีตคนรักของเขา เพราะว่ากลัวเรื่องอื้อฉาว ระหว่างพี่สะใภ้กับน้องสามี จะเป็นประเด็นนินทาในหมู่สังคมไฮโซ ที่ร่วมใช้ภรรยาคนเดียวกัน และชื่อเสียงของตระกูลที่สั่งสมมานาน ก็จะแปดเปื้อน แต่เมื่อพี่ชายอายุสั้น จากไปด้วยอุบัติเหตุ ทิ้งให้พี่สะใภ้ของตระกูล ที่เพิ่งรู้ตัวว่าท้อง เมื่อตอนหลังจากงานศพพี่ชายของเขา ก็เป็นม่ายผัวตาย ท่าทางที่เขาดูใส่ใจ แล้วก็ดูแลพี่สะใภ้เป็นอย่างดี จนเริ่มทำให้คนในบ้านซุบซิบนินทา แล้วก็เป็นที่มาของเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ตัวอย่างของเรื่องนะคะ ถ้าคุณไม่ยอมรับผิด แล้วขอโทษรัชนี แล้วก็ขอโทษคุณปู่ เราก็หย่ากัน เลือกเอา ดั่งฟ้าฟ้าลงกลางใจ ความอดทนคุณหนูห้า แห่งตระกูลจางสิ้นสุดลง พร้อมกับยื่นเอกสารหย่า แล้วก็เงื่อนไข ที่ทำให้เขาคาดไม่ถึง เธอไม่ยอมก้มหัวให้ใคร แล้วก็ไม่เคยขอโทษ ในสิ่งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิด คิดจะเล่นกับคนอย่างเธอ มันเร็วไปสิบปี แม่ชนีผัวตาย ในเมื่อชื่อเสียงที่หวงนักหวงหนานั้น แปดเปื้อนเพราะสะใภ้สุดโปรเรา จะเป็นอย่างไร